ไม่ได้รีวิวซะนานนะคะ หลังจากไปเที่ยวนะคะ NCL นะคะ กับเรือสำราญของ Norwegian Cruise Ship นะคะ ในนี้นะคะสิ่งที่พี่ชอบมากที่สุดก็คือ Starbucks ในเรือค่ะ ก็คือในแพ็กเกจที่สามีนะคะ ซื้อเออเป็นทริปไปเที่ยว ทางหมู่เกาะแคริบเบียนเนี้ยในแพ็กเกจเนี้ยจะไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มเนี่ยเราต้องซื้อต่างหาก สามีก็เลยซื้อเป็นแพ็กเกจเครื่องดื่มก็คือ ดื่มได้ทุกวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรที่เป็นเครื่องดื่ม เราก็จัด Starbucks ทุกเช้าเลยค่ะ น้ำหนักก็เลยขึ้นเลยนะคะ แต่พี่ก้อยก็ยังทานอเมริกาโน่เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศดาดฟ้าของเรือ NCL นะคะ ช่วงที่เราไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบยังมีฝนอยู่นะคะ แต่ก็จะไม่มีพายุนะคะ อันนี้ก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อย อันนี้ก็จะเป็นดาดฟ้านะคะ มองลงมาก็จะเป็นทะเลแคริบเบียนนะคะ ซึ่งตอนนั้นรู้สึกเราจะอยู่ที่ Atlantic Ocean อยู่นะคะ มหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อจะเข้าทะเลแคริบเบียนนะคะ เสร็จแล้วเราทานกาแฟเสร็จแล้วเราก็ไปที่ยิมค่ะ สิ่งที่พี่ชอบมากที่สุดก็คือ Starbucks แล้วก็ยิมบนเรือสำราญนะคะ อุปกรณ์ก็จะครบเหมือนเหมือนว่าเราเนี่ยยังใช้ชีวิตอยู่บนบกเลยค่ะ ชอบมากเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ cardio ไปนะคะ แล้วก็เห็นวิวของมหาสมุทรแอตแลนติกไปนะคะ คือมันสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็แบบไปชาร์จแบตพลังงานที่ดีมากเลย อันนี้นะคะ เราก็เดินมา cardio กันหลังจากที่เราเนี่ยกินบุฟเฟ่ชุดใหญ่บนเรือสำราญนะคะ สามีกับพี่ก็ cardio ก่อนที่เริ่มวันใหม่นะคะ ก็จะ cardio ทุกเช้าเลยค่ะ และเร็วๆนี้นะคะ พี่ก้อยกับน้องควีนนะคะ จะไปเที่ยวเรือสำราญของดิสนีย์นะคะ ไว้คอยติดตามกันนะคะ จะมารีวิวให้ดูนะคะ